เป็นฐานใช่ไหมกูนี่
เอาแล้วทิ่มเข้าไปในเตาแล้วมันก็เป็นถ่านเบิดแหละ โถ สำบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกสาวชาวนามื้อนี้ก็มาพบพ้อกับเฮาอีกแล้วเนาะพี่น้องกับบรรยากาศยามเที่ยงๆพี่น้องมื้อนี้สาวกุ้งก็ออกมาให้มานาคือเก่าเนาะ ก็ มาเฮ็ดหัวสวนมันหั่นแหละพี่น้องยังบ่ทันได้แล้วเนาะกลับมาพักผ่อนเช้าเมื่อยเอาแฮงเนาะพี่น้องตอนนี้สาวกุ้งก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง สาวเกิดเพิ่นขวัดถ่านซอยอีพ่อเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็ไปเบิ่งไปซุ่มนำกันเลยเนาะ ปุ่นเนาะพี่น้อง ส่วนลูกสาวก็ถือไม้ ไล่ตีผู้นั้นไล่ตีผู้นี้ ได้จักสอบแล้วเฮ้ย
สบายดีพี่น้อง
ขวัดถ่านเนาะพี่น้อง วิถีชีวิตของ คนลาว เออ
อ้าว
วิถีชีวิตของอัน ชนบท
ลงไปรีก่อนเนาะ
ลงไปรี ลง ลงไปรีกล้องบ่ อีพ่อเพิ่นเป็นคนขวัดขึ้นมาเนาะพี่น้องสาวเกิดก็เป็นคนเก็บใส่ อัน กระสอบ เบิดเลยเด้ในถะในหันค่ะ
เจอเป็นเจออีกแล้ว
โอ้ยลายเลยพี่น้อง ยังบ่ทันได้ครึ่งเนาะ กำลังได้จักสอบอยู่หุ่นสี่บ่แม่ กำลังได้ แปดเก้าสอบเนาะ
โอ้โหนี่
ตัวนี้ก็สิเอาไว้ปิดหน้ามันเนาะพี่น้อง เฮาก็สิใส่ประมาณนี้ก่อนพี่น้อง ใส่ประมาณนี้แล้วก็สิเอาตัวอันมันยาวๆ ปิดหน้ามันเนาะพี่น้องเพราะว่ากันมันเหี่ยเด้พี่น้อง ตัวมันบ่ยาวก็เอาไว้ทางพื้นเนาะตัวมันยาวก็เอาไว้ ตัดใส่ทางหน้ามัน
เฮ็ดคือหมอดอันนี้เนาะ
หื
คือหมอดอันนี้วะ
เห็นมันได้คือหมอ
ที่มันถึงน้ำ
ถ่าน เดี๋ยวนี้เนาะพี่น้องกระสอบละเศร้าห้าพันกีบ
หนวดปลาหมึกกู
หนวดปลาหมึก สอบละเศร้าห้าพันกีบก็คือเป็นเงินบาทก็ห้าสิบบาทเนาะพี่น้องต่อสอบเนาะ ห้าสิบบาทต่อสอบจ้า
เอาลองลูกหนึ่ง
ขอลองดูหัวตัวเอง
โอ้ย
<laughs>
ที่ฮักเลย จะเอาไว้หน้ามันนะพอนี่นะ
สอบละห้าสิบบาทพี่น้องนี่เนาะ ถ่านขึ้น เงินขึ้นอิหยังก็ขึ้นเบิด เพื่อสิได้สอบหนึ่งเนาะรู้สึกว่าสอบมันน้อยเนาะเกิด
อืม
วางหันก็จังว่าสอบใหญ่สอบ
อ้าวน้อยใหญ่ก็ชอบพระเจ้าเอง
บ่แล้วว่าว่า
ชอบเขาใส่แล้วแหละ
ขวัดอันตอนราคาถ่านยังบ่ได้เป็นราคาแต่วางหันหันปีกายนี่สอบคือว่าใหญ่เนาะ
ของง่าย
สอบปูน
ฐานนี่คือโบแตกอันนี้
เอามันกล้าเนาะ
เดินมาชุด
ของพี่บ้าไหมเนาะ
เดินมาชุดขึ้นลงไปเที่ยวซ้อนหัวเตาใหญ่
ชุดอะไรหัว จะเป็นฐานแบบน้อยนะ
ใหม่ที่บ่นะโอ้เป็นถ่านคักอะลิ ตัวนี้คือบ่ใหม่ตัวนี้ มันใหม่ยังบ่สุดเนาะพี่น้อง โห
มีแต่อันงาม
กุ้มเข้าไปหาเจ้าของคือเก่า
หนวดหมึกดูไปเลย ห้าไว้อันห้าติ้วห้าหัวอันค่ะ เออเอามาให้ฐานก็งามอันนี้กู อืม
คักอะลิเนาะ บ่ปิดฮอดหน้าฮอดบ่ปิดฮอดดัง
วิธีแปลงกระสอบถ่าน
แบบใดวะ <laughs> นี่ <laughs> ให้มันเจ็บบ่
พอแล้วสำนีเนาะผ่านแล้วปะ
เด้ค่ะ เออ
ผ่านแล้วหมุนไล่แล้วให้
โอ้โตใหญ่อีหลีตัวเนาะ ผู
โอ้ตะ
ปอด
เออไม่ติ้วอันนี้ก็เป็นนั่นเนาะ เราไม่ติ้วอันนี้ก็เป็นฐานใช่ไหมในกูนี่
ใช่ เอาแล้วทิ่มเข้าไปในเตาแล้วมันก็เป็นถ่านเบิดแหละ ผู โอ้ บ่ได้ไหม้เบิดซ้ำละวาน
อันนี้ก็ฐานน่ะทำไม
เกือบใจขาดบ่
ชุด
ก็อันนี้ก็
พื้นกระโปดกระเป็ดก็เอามาลงเป็นถ่านเบิด มันไหม้บ่ได้เบิดหรอพ่อ
ตัวนี้ใหม่ค่ะอันนี้ ติวนะ งามเนาะฐานมาติวเนาะ ถ้าก็มันสิแตก
ถ่านไม่โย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  เกือบล้ม
มันได้สิหัก เอา
เกิดแนมขึ้นมาดู
อืมแต่
พอบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวว่า
เฮ้ยเราอะ มันใหม่บ่เบิด
โอ้ทำผ้าเราก็มาเห็ดถ่านเฉย
<laughs> เมื่อยเราแล้วเอามาดัง เพื่อจะได้เงินแต่ละบาทแต่ละกีบพี่น้องเอ้ย
ได้แล้วสอง
ได้แล้วสักห้าพันบ่ ถ้าบ่เฮ็ดถ่านก็บ่มีเวียกเฮ็ดอยู่บ้านเราเนาะพอได้เงินจุนเจือครอบครัว พอได้ใช้จ่ายในครอบครัวหั้นแหละเฮ็ดไปแต่ละมื้อกับพี่น้อง ถ่านอีพ่อมีอยู่สองอันเนาะพี่น้อง เอ้าถ่านว่าเตาเนาะ เตามีอยู่สองเตา เตานี่ขวัดแล้วพี่น้อง เป็นขี้ตม เตาตัวนี้ขวัดลงจนสิเต็มเลยเนาะ แต่ว่ายังบ่ทันได้เต็ม นี่ โยมาเบิ่งบัดนี้ใกล้สิเต็มเลย
บุกรุนครับ
<laughs> เบิ่งอันเมื่อวานนี้คือว่ายังบักหลายหนึ่ง ลงบัดนี้พอดีเต็มเลยนี่ เต็มอันนี้แล้วก็ปิดแล้วก็จูดเนาะ จูดอืม จูดแป๊กจูดจักมื้อก็พอจังปิดกะว่าฮะ
มือเดียวก็ติด
เอ้ยลงเจอ
จังปิดจังเป็นถ่านเบิดหั้นนะ ฮอดบ่ทิศหนึ่ง
เตาใหญ่ก็ติด
เออ เตาซำนี้ประมาณทิศหนึ่งเนาะพี่น้องเฮาปิดแล้วเฮาก็จูดเนาะพี่น้อง จูดประมาณทิศหนึ่งเฮาก็สิเบิ่งควันมันถ้าควันมันขาวเลยก็แสดงว่ามันเป็นถ่านเบิดแล้วพี่น้องถ้าควันดำก็แสดงว่าไหม้ยังบ่ทันได้เบิด ถ้าควันขาวควันขาวนี่พี่น้อง มันก็สิมีแปลวมันนี่เนาะนี่ ควันมันขาวแล้วก็ปิด ปิดแล้วก็ รดน้ำพี่น้องนี่เด้นี่เนาะเอาขี้ตมอันนี้แหละโอบนี่พี่น้อง กอยขี้ตมรดบัดนี้ รดจนกว่ามันสิเย็นจนกว่ามันสิมอด ก็รอประมาณสามมื้อสองมื้อสามมื้อสี่มื้อแหละพี่น้อง มันมอดคักแล้วก็ควัดบัดนี้ เบิดเท่านี้ได้สอบค่ะ
สอบแล้วว่าเนี่ย
เออ
สอบไม่ให้สั่น
เขาซื้อเฮาซะห้าพันเขาเอาไปขายต่อสอบเท่าไหร่เนาะ สอบละสามสิบก็ยังมีคนซื้อดังเนาะสอบน้อยๆนี่พอต่อ
พอตัวเอาไปในเมืองเนาะ เขาไปสิหานั่นเนาะ
อืม เข้าไปในเมืองพู้นเนาะบ่อนบ่มีบ่อนหาพื้นหั้นนะ คืออยู่กรุงเทพหั้นแหละ
ผมเจาะลงทางเนาะมันจะบุคัน
ตอนนั้นไปเฮ็ดงานร้านอาหารธงละซาวบาทธงยางฮูละโลหั้นเด้ เฒ่าแก่ซื้อมาดังธงละซาวบาท
ไม่น้ำมันก็ยังมีคนซื้อ ซื้อไปดังไฟ
ขีดใจก็ติดสบายเนาะ
นี่ได้ซื้อในบ้านเรา
ไม้ไม้ติ้วบ่น้อยๆหรือไม้มิกอันนี้เนาะ
อืม จุกโง่เนาะเนาะ ไม่แตก
มันไหม้บ่สุดเนาะ มันไหม้บ่เบิดคัก มันไหม้เบิดคัก ได้อยู่ดอกประมาณ ซาวสอบนี่แหละเนาะประมาณซาวสอบประมาณซาวปลายก็สิได้
มีว่าเสือสาวโสดมั้งวะ
บ่ได้นะซาวสอบ
แต่ว่าสามสิบ
บ่ได้ซาวสอบหรอกได้สามสิบ
กว่าหัน
<laughs> โอ้คือตลกแต่อันนี้ ขวัดปัดขวัดตอนกลางเว้นมันแดดดีเนาะ ไปขวัดตอนอัน แลงมันสิห่มเพราะว่าห่มเตามันมาแบบนี้เนาะ ได้ยักสอบละสองสี่ห้า เอะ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  ตัวนี้ก็สี่ ลูกก็ร้องเพลงไปให้พักลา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 วะ อันตรายอีหลี
โอ้ยบ่ใหม่ซ้ำไอ้
ไหม้บ่เบิดซ้ำเนาะ ไหม้ก็บ่เบิด
ไม่ถูกเขาเจอกับคนเขา
ถ่านให้พี่น้องคักอลิก้าคักอลิ ผู้สาวเฮ็ดถ่าน เฮ็ดถ่านเลี้ยงลูก
อืมขอเยอะ
คักอหลีมีแต่อันกล้าๆเนาะ โอ้ย
เอาใหม่นะขอใหม่นะบ่
มันคือบ่หักอ่ะมันเป็นถ่านเบิดแล้วมันหักบ่หักเนาะ
แม่นละมึง นี่
แม่น
ตัวนี้อีกแล้ว ใส่ไปเลย ขาดคนฝึกสอบเนาะ
อืมขาดคนผึ่งกระสอบประกาศเอาได้ไหม มาเด้อไผใจดีก็มาผึ่งกระสอบให้เซาเกิดแหน่บ่ <laughs>
ไผบ่มีหยังเฮ็ดบ่
กลางเว้นก็พออยู่เนาะลมอยู่แต่ว่าบ่หนาวปานใด ตกเป็นกลางคืนมาหนาวหนาว หนาวเริ่มมาอีกแล้วพี่น้องกลางคืนหนาวแรง ถูก ยาวคักอีหลีไม้ชุดบ่ตัวน่ะ เอาไว้ปิดหน้ามันตัวยาวๆอันนั้นเนาะ นี่ คักอีหลีเนาะ มีแต่อันนั้นกล้าๆถ่านเคาะจนบ่อยากแตก เคาะบ่อยากแตกนี่บ่แม่นหยังเด้อมันบ่ไหม้
ผ่านแล้ว
<laughs>
เป็นไง
ที่พ่อเพิ่นเอาขึ้นมาเนาะพี่น้อง ไหม้คักอีหลีตัวไหม้ก็ตัวบ่ไหม้ก็ไหม้ไหม้ก็ไหม้มันยังไหม้บ่สุดนะ แดดแรงอีหลี เตาตัวใหญ่หั้นได้ห้าสิบปลายเนาะพี่น้องอีพ่อเพิ่นขวัดชุดก่อนเนาะ ได้ห้าสิบปลายกระสอบห้าสิบสองบ่ห้าสิบสองสอบเนาะ เตาตัวนี้เพิ่งลงครั้งแรกเนาะบ่รู้ว่าสิได้ปานใด บ่รู้ว่าสิได้หลายปานใดลงอันตำบิดเนาะ เตาตัวนั้นเพิ่นเฮ็ดมาลงได้หลายเทื่อแล้วพี่น้อง เพิ่นขวัดชุดน่ะได้ห้าสิบสองสอบก็ถือว่าคุ้มเนาะพี่น้อง ถ้าตกเป็นเงินก็ได้ ล้านปลายพู้นแหละพี่น้องได้ล้านสามพู้นบ่เพิ่นได้ว่าหั้น พอได้ใช้จ่ายในครอบครัวหั้นแหละพี่น้อง ก็ดีกว่าบ่เฮ็ดเนาะอยู่ซื่อซื่อก็บ่มีหยัง อยู่ซื่อซื่อก็บ่มีหยังเฮ็ดก็ แซมบ่มีเงินใช้อีกเนาะก็เฮ็ดไป ควันกุ้มๆปอดดำหมดเลยก็เลย อืม อืม ก็โอเคเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวกุ้งก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวกุ้งเฮ็ดคลิปหน้าและคลิปต่อไป และที่สำคัญก็อย่าข้ามโฆษณาสาวกุ้งเด้อพี่น้องเพื่อสิมีรายได้สร้างคลิปต่อไป สำบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง